ใครใช้มา
ใครใช้มึงมา
กล้องจับอะไรอยู่ตรงนี้แม่งไม่มีใครรักกูเลย
ผมได้กลิ่นแบบเหม็นมากอะ
เมื่อชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต
ผู้หญิงส่งมา เขาถูกสั่งให้มาทำคุณ
ของดำความอาฆาต
ผมเคยโดนของผมเคยโดนของ
เด็กคนนี้ถูกผ่าออกจากท้องตอนที่เขาตายอ่ะ
ซึ่งมันยังทำใส่ผมอยู่เหรอ
คือกลิ่นเหม็นเหมือนแบบเหมือนศพอ่ะ
ต้องช่วยเหลือวิญญาณนะคะวันนี้
มาเป็นคนเดียวที่สามารถอุทิศส่วนกุศลให้เขาไปเกิดได้
เขาตายทั้งกลม ให้คุณปลดปล่อยเขาหน่อยได้ไหม วันนี้เขาจะได้หลุดพ้นแล้วเขาจะได้รับการปลดปล่อย เขาไม่ได้ตั้งใจ ผมเข้าใจผมเห็นใจเขานะ ประตูมันเปิดอยู่
พบกับหนึ่งเรื่องราวของปาล์มใครทำของใส่กับชีวิตที่หลงผิด อะไรที่ดึงเขากลับมาได้ อาทิตย์ที่ 9 มีนาคม 2568 เวลา 19:59 น.ห้ามพลาด
รักษาไว้ให้ดีๆ เพราะไม่มีโอกาสที่สอง
กูแม่งไม่เหลือใครเลยว่ะ
มหัศจรรย์หมู่